นครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เช้ากันที่ เมืองใต้ ก็ ไม่ได้ไลฟ์มาสองวัน เนื่องจาก อันแรกเลยก็คือ ไป ดื่มวันเกิดเพื่อนมาหนักไปหน่อยก็ไม่ได้ไลฟ์ แล้ววันที่สองก็คือ ได้ ต้องเดินทางตั้งแต่ตีสี่นะครับ มาที่ ใต้นครศรีธรรมราชก็เลยไม่ได้ไลฟ์วันนี้ครับ อยากจะมาแบ่งปันขอตั้งชื่อหัวข้อว่า บรรยากาศใหม่หัวใจเดิมประมาณนี้นะครับ คราวนี้ keyword ใน คำนี้ก็คือโอ้เดินยากนิดหนึ่งเนาะเป็นทราย เดินไม่ดีหัวทิ่มได้นะ โอเค keyword ก็คือประมาณว่า บรรยากาศใหม่ มีสองคำนะ บรรยากาศใหม่แน่นอน ก็คือสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้อยู่เหมือนเดิม โดยปกติแล้วอะเราทำงานทุกวันในหนึ่งปีมันก็อาจจะประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่เราอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม เราก็จะพบกับบรรยากาศเดิมๆหรือเหมือนผมวิ่งทุกเช้า ก็จะวิ่งอยู่ในบรรยากาศเดิมๆแต่คราวนี้พอมาบรรยากาศใหม่ มันก็จะมีเขาเรียกว่าความพิเศษอะไรใหม่ๆ แม้เราจะทำรูทีนเหมือนเดิมนะ ตื่นเวลาเดิม แต่บรรยากาศที่เราไปวิ่ง อากาศที่เรารับสิ่งที่เราเห็น มันก็แตกต่าง มันก็จะสร้างเขาเรียกว่าสร้าง ความสุขอีกแบบหนึ่ง สารหลั่งสมองเยอะหลั่งเลยนะครับซิโรโทนิน หรือว่าเอนโดฟิน อันนี้อาจจะหลั่งเยอะกว่าปกติ อันนี้อันแรกคือบรรยากาศใหม่ คราวนี้หัวใจเดิมก็ความหมายว่าสมมุติเรามีความมุ่งมั่นเหมือนเดิม คราวนี้มันก็จะทำให้เรามีหน้าที่ที่เราปฏิบัติเหมือนเดิม คืออย่างทิ้งการออกกำลังกายนะ หรือบางคนเนี่ยที่ไปท่องเที่ยวเขาก็สามารถจะเลือกงานทำเล็กๆน้อยๆได้ แต่บางคนเนี่ยทำงานหนักมาทั้งอาทิตย์หรือว่าหลายเดือนแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำงานเลยก็ได้นะครับ ก็ไปก็พักเต็มๆทำอะไรที่มันแตกต่างออกไปก็ได้ ก็สรุปเป็นสองคำก็คือบรรยากาศใหม่หัวใจเดิม ก็คือแต่จริงๆ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือบางทีเนี่ยคนเรามีความทุกข์เยอะๆนะฮะแล้วก็คิดว่าการเปลี่ยนสถานที่เนี่ยมันอาจจะช่วยบางทีมันก็ช่วยได้ผ่อนคลายได้ในระดับหนึ่งแต่อีกหนึ่งนัยยะเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าหัวใจเรา เหมือนเดิมถ้าเรายังหมกมุ่นเศร้าสร้อยหรือทุกข์กับสิ่งเดิมๆอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าเสพบรรยากาศไม่เต็มที่นะครับฉะนั้นแล้วก็อยากจะ ฝากไว้ว่าสมมุติว่าเราได้มีโอกาสมาเที่ยวเนี่ยเราพยายามลดละวางอะไรไว้ก่อนนะฮะแล้วก็มาเสพกับบรรยากาศหรืออาหาร หรือวิวทิวทัศน์ หรือคนชื่นชมกับคนที่นี่ที่น่ารัก หรือเราจะไปจังหวัดไหนต่างจังหวัดไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราชื่นชมกับตรงนั้นไว้มันก็จะมีความสุข วันนี้ก็จะไม่ได้เน้นเรื่องว่าแรงบันดาลใจเนาะว่าเอ๊ะแรงบันดาลใจอะไรที่จะเอามาพูดในเรื่องนี้ ก็ขอจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับแค่ว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าเรามีบรรยากาศใหม่ๆ เราจะทำตัวยังไง บางคนไม่เคยตื่นเช้าก็อยากสนับสนุนให้ตื่นเช้าขึ้น แล้วลองมาเดินมาวิ่งดู อย่างผมก็ไปวิ่งมารอบนึงแล้ว ก็เป็นบรรยากาศใหม่มันก็เหมือนกับพกควาพกพาความตื่นเต้นไปเหมือนกันเนาะ ไม่เคยวิ่งตรงนี้ อย่างเช่นตอนนี้เช้าเราเดินจากตรงนู้น ผมวิ่งไปสุดทาง ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเส้นทางตรงนี้มันจะไปสุดกับ คือเขาเรียกไม่มีทางต่อก็สุดเป็นบ้านเลย แล้วก็ไปพบกับสุนัขสองสามแก๊งนะครับ ที่เขาก็อาจจะไม่คุ้นผมเหมือนกัน ก็เห่ากันบ้างอะไรกันบ้าง อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็วันนี้ก็มีเมื่ออย่างเมื่อวานเองอ่ะก็ได้ไปบรรยากาศใหม่ๆ แล้วก็ไปมีอาหาร รสชาติดีๆ พื้นบ้าน อย่างเวลาเรามามีโอกาสมาต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ถ้าเรามีโอกาสได้ทานอาหารพื้นบ้านเขาเนี่ยก็น่าจะโอเคมาก คือก็อยากจะเหมือนกับมาแชร์ว่า ประมาณว่าถ้าเรามาเที่ยวมาท่องเที่ยว เราก็เสพกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากกว่า แต่ถ้ามีงานเข้านะครับ ก็คงต้องทำงานกันนิดนึง ผมให้ดูบรรยากาศเวิร์งด้านหน้าของ รีสอร์ทที่เรามาพัก ตรงนี้เป็นสิชลนะครับ เขาเอ่อเขาเรียกว่าเป็น สิชลรีสอร์ท แล้วก็แน่นอนเรามาเราก็มาวัดตะไคร่มาไหว้มาทำบุญตามความเชื่อ ไอ้เรื่องความเชื่อก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะ ของแต่ละสถานที่ที่มันไม่ผิดนะที่เราอยากจะเชื่ออะไร ขอให้สร้างความเขาเรียกว่า อืมแรงบันดาลใจเหรอ สร้างความมั่นใจอะไรได้ อย่างบางทีในครอบครัวเดียวกันเนี่ย คนหนึ่งเชื่อ คนหนึ่งไม่เชื่อ หรืออะไรอย่างเงี้ย ต่อให้เราไม่เชื่อ เราก็ต้องนับถือความเชื่อของคนที่เราอยู่ด้วยกัน เหมือนกับอยู่ในสังคมทุกวันนี้ เราอาจจะมีแนวความคิดที่แตกต่างกันได้ แต่ก็ไม่จำเป็นที่เราต้องขัดแย้งอะไรที่เราดูว่าสิ่งที่เขาเชื่อหรือสิ่งที่เขากระทำมันไม่ได้เป็นความผิดร้ายแรงที่มันจะมาทำร้าย เราทำร้ายครอบครัวทำร้ายคนใกล้ชิดหรือทำร้ายสังคม เรายอมได้เราก็ยอมนะครับ แต่ถ้าอะไรที่มันอาจจะดูรุนแรงเกินไปแล้วก็อาจจะตักเตือน เอ๊ะออกนอกเรื่องมาเรื่องนี้ได้ยังไง ก็อยากจะให้เน้นไปในเรื่องบรรยากาศ เน้นไปในเรื่องการปฏิบัติตัวปฏิบัติใจว่าหัวใจเรา นะครับ ก็ยังเหมือนเดิม บางทีเราอยู่กรุงเทพเครียดๆบรรยากาศอาจจะเหมือนเดิมก็จริง แต่ถ้าสมมุติเราปล่อยวางได้ บางทีเราอาจจะร่มเย็นเบิกบานก็เป็นได้นะครับ ประมาณนี้เนาะวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราก็คงจะมีกิจกรรมกันเลย ผมก็ค้างไปแล้วคืนนึง เดี๋ยวคืนนี้ผมก็ค้างอีกคืนนึง เช้าพรุ่งนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้มา วิ่งแล้วก็มา บอกมาแชร์เรื่องราวนะครับ ในสถานที่อีกสถานที่หนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกันนิดนึงโอเคสุดท้าย ตามหัวข้อเนาะบรรยากาศใหม่หัวใจเดิม ต่อให้บรรยากาศเดิมเราจะทำหัวใจใหม่ก็ได้นะครับขอให้สดชื่นในทุกวันครับ